สวัสดีครับ มาพอพบกันอีกแล้วครับกับ ช่องบ่าวยันพาม่วนพาเลาะนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาตกปลาค่อปลาโดนะครับ คลองบ้านเก่าอำเภอพานทองครับจังหวัดชลบุรีคลองหากินคือเก่านี่แหละครับ วันนี้นะครับ ผมจะมา ด้วยเหยื่อกบสดนะครับ กบหมานของผมคือเก่านี่ครับ วันนี้ผมจะสอนวิธีการเกี่ยวเหยื่อนะครับ โดยเทคนิคการเกี่ยวเหยื่อสดแบบตีลากนะครับที่ใส่ตกปลาคอปลาโดนะครับ มาเบิ่งกันเลยครับ เบ็ดของผมนะครับ ก็จะเป็นเบ็ดสองตัวแบบนี้นะครับ แล้วผมก็ จะใส่ เบ็ดตัวแรกนะครับ เกี่ยวเข้าไปที่ ปลายข้างของกบนี่ครับ แล้วก็ผมก็จะวัดลงมานะครับ เบ็ดของผมถึงตรงไหนผมก็จะเกี่ยวตรงนั้นนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าให้ตัวกบนี่งอนะครับ ต่อไปนะครับผมจะ ใส่อีกขาหนึ่งนะครับ เกี่ยวขึ้นมา ในลักษณะแบบนี้ครับ กบมันจะบ่ขาดง่ายนะครับ เบิ่งนะครับ ห้ามตัวงอนะครับ แล้วต่อไปผมก็ใส่กันสวะนะครับก็พร้อมตีได้เลยนะครับ ใส่กันสวะเรียบร้อยแล้วครับแค่นี้ก็พร้อมตีแล้วครับ เดี๋ยวผมจะตีหมายแรกนะครับข้างหลังผมนี่ครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันบ้างครับ ตอนนี้ก็ผมมาในตอนแรกๆนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหาโมงกว่าๆนะครับลองเบิ่งครับว่าผมจะได้ผลบ่นะครับ วันนี้มาตอนแรกๆครับมาลองเบิ่งครับ เดี๋ยวผมจะลองตีเข่าไม้นี่ครับ ริมๆนี่ครับลากออกมานี่ครับลองเบิ่งครับว่า จะได้ผลบ่นะครับ เอาเอาแล้วเว้ย โอ้ถึก โอ้ถึก เออ เออ บ่ถึกบ่ถึก บ่ถึก ผมจะตีเส้นนี้มานี่นะครับ ใส่เหยื่อกบหมานครับกบหมานที่เก่าครับลองมึงครับ โอ้กัดแล้วครับกัดแล้ว กัดแล้วครับกัดแล้ว เนาะกัดถือก็บ่ถือเนาะ สายคือบ่ขยับ สายขยับบ่ครับสายขยับอยู่ครับ นี่นะครับ โดนแล้วโดนแล้ว โดนครับโดนแล้ว เป็นปลาคอครับเป็นปลาคอ โอ้ ดูเขาเนาะ โอ้ย บ่เขาครับบ่เขา โอ้ย อายุ
กระดกกระดกกระดก
เออมาแล้วมาแล้วตีไฟเลย
มาแล้วมาแล้ว สูงยกขันสูงหน่อยยกขันสูงหน่อย
เออจะคัดสูงๆไว้ มาแล้วครับมาแล้ว มันหมานครับมันหมาน โตเป่งนะครับ รอบแรงครับรอบแรง โอ้ยยังไม่ยอมยังไม่ยอม คอใหญ่ครับคลองบ้านเก่า สุดยอดครับสุดยอดเหยื่อกบหมานที่เอาครับรอบแรงวันนี้เขามารอบแรกกันนะครับ ถือว่าบ่ผิดหวังนะครับมื้อนี้ ได้ต้มแล้วครับได้ต้มแล้วได้ป่นแล้ว สุดยอดครับ สรุปผลงานของผมมื้อนี้นะครับผมก็ได้หนึ่งแต้มนะครับเดี๋ยวให้เบิ้งนะครับ ครับ โอ้ ครับสรุปผลงานของผมมื้อนี้นะครับ ก็ได้หนึ่งแต้มนะครับ มาตกตอนแรงๆนะครับ ประมาณห้าโมงแรงนะครับก็ถือว่าบ่ผิดหวังนะครับ ตัวหนึ่งประมาณตัวนี้ก็ประมาณโลกว่าๆนี่แหละครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมมาตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับบ่าวยันพามวลพาเลาะนะครับ คลิปต่อไปผมจะพาไปตกปลาอย่างนั้นก็คอยติดตามผมเนี่ยนะครับ สวัสดีครับได้เวลากลับแล้วครับ